ตามติดคดีดังนะคะ เรื่องของการฆ่าหันศพน้องแอ๋มค่ะ แล้วก็ไปฝังดินอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ
ความคืบหน้าล่าสุดคือสามารถจับกุมผู้ต้องหา สาม คนที่หลบหนีไปที่เมียนมาได้แล้วค่ะ ซึ่งตามรายงานบอกว่าตำรวจเมียนมาจับกุมตัวได้ และก็ส่งตัวกลับมาที่ตมแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนค่ะ ก็คือทั้งนางสาวเปรี้ยว นางสาวเอินรวมไปถึงนางสาวแจ้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีภาพที่เผยแพร่กันมาล่าสุดค่ะสำหรับผู้ต้องหาสามคน ที่เห็นในภาพคุณผู้ชมคะฝั่งซ้ายมือหน้าจอคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็คือฝั่งของนางสาวเปรี้ยวค่ะ หรือว่านางสาวปรียนุช โนนวังชัยอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ก็เป็นภาพที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ขณะที่ถูกจับกุม ตอนนี้อยู่ที่ตมแม่สายเชียงรายนะคะ ใส่เสื้อกล้ามเป็นเสื้อยืดสีเหลืองค่ะ กางเกงขายาวสีน้ำตาล ที่มือนี่ก็มีเหมือนหมอนเป็นตุ๊กตากอดอยู่
ครับ
ส่วนคนที่อยู่ติดกันอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ คาดว่าจะเป็นเอินค่ะ หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุม ก็แต่งตัวในเสื้อยืดสีขาวนะคะ แล้วก็มีเสื้อยีนทับ ส่วนกางเกงนี่ก็ใส่เป็นกางเกงสีดำ นี่ก็เป็นภาพที่เผยแพร่กันมาล่าสุดที่สองผู้ต้องหาคนนี้ถูกจับกุมได้ที่ตมแม่สายเชียงรายอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ ครับซึ่งพันตำรวจเอกเอกกรบุษบาบดินทร์ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองที่เชียงรายบอกว่าเมียนมากับไทยทำงานร่วมกันครับกับกรณีนี้ทำอย่างรอบคอบสุขุมปิดล้อมสองวันฝ่ายเมียนมามีทั้งรองผู้การตมจังหวัดท่าขี้เหล็กผู้ว่าท่าขี้เหล็กช่วยด้วยสองฝ่ายในนามคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า ที บี ซี ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะว่าคดีนี้คนทั้งประเทศก็สนใจนะครับคดีนี้ จากกรณีที่ฆ่าสาวคาราโอเกะเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้วหลบหนีไปนี่แหละนะครับนี่คืออัปเดตที่ล่าความจริงของเราไปตรวจสอบนี่คือภาพที่ไปถูกจับกันนะครับแล้วก็สักครู่ก็จะเป็นภาพที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ตมที่แม่สาย ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพของผู้ต้องหาที่ขณะถูกจับกุมนะคะ เพราะว่าตำรวจท่าขี้เหล็กของเมียนมาก็ส่งตัวกลับมาที่ตมแม่สายของเชียงรายนะคะ
ครับ
ตามรายงานที่บอกว่าพรุ่งนี้จะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาแถลงข่าวด้วย แล้วก็อาจจะถึงขั้นทำกันในเรื่องของการพูดคุยนะคะ เดี๋ยวคงต้องติดตามกันละค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เพราะว่านี่เป็นคดีดังคดีใหญ่ที่สังคมกำลังจับจ้องนะคะ